สวัสดีครับ วันนี้เราก็มารีวิว Honda CT 125 นะครับ ก็ เพิ่งซื้อใหม่เลยนะครับ อันนี้มีแต่งไปบ้างนิดหน่อยนะครับ ก็ ที่แต่งไปก็จะมี3ชิ้นนะครับ ก็คือตัวนี้ ที่จับมือถือนะครับ แล้วก็ ที่จับแก้วน้ำ แล้วก็ตะแกรงหลังที่เป็นไม้นะครับ มีแค่นี้3ชิ้นนะครับ ก็ที่วางแผนว่าจะแต่งอีกก็จะมีการ์ดแฮนด์แล้วก็ ตะแกรงตรงกลางตัว แล้วก็ ที่วางของตรงไฟหน้านะครับ มีแค่นี้แหละที่จะแต่งเพิ่ม ที่เหลือคิดว่ามันน่าจะเกินจำเป็นนะครับ ก็ราคานะครับ ออกมาจากคับเฮาส์เนี่ย ราคา 85,000 บาทนะครับ 85,900 มั้งนะ ถ้าจำไม่ผิดหรือ 84,900 จำไม่ได้เหมือนกันเนาะ ก็ใช้งานตอนนี้ก็ใช้ไป ประมาณ 2,000 กว่าโลแล้วแหละ 2,302 นะครับ 2,302 กิโลแล้วนะครับ ออกมาได้ประมาณเดือนกว่าๆก็ใช้ดีนะครับผมไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ อันนี้ก็ วางของได้เยอะ เยอะเยอะมากๆนะฮะ เก็บของเก็บอะไรได้ทำเป็นรถส่งเต้าหู้ได้นะฮะ <laughs> ก็ เครื่องนะครับเป็นเครื่อง 125 นะครับ เครื่องตัวเดียวกับเวฟ 125 เนาะก็ความทนทานไม่ต้องห่วงนะครับ ใช้ทนเป็น 10 ปีแน่นอนนะ แต่ว่ารูปทรงแบบนี้เนี่ยสิจะขายอีกกี่ปีนะฮะ ต้องรีบจัดนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟ LED นะครับ ไฟเลี้ยวด้วย ไฟเลี้ยวตัวนี้จะเป็นแบบอย่างเงี้ย จะเป็นแบบ อันนี้มันไม่ได้หลวมนะ แต่มันแบบออกแบบให้เป็นอย่างนี้นะฮะ ให้มันแบบ ยืดได้หดได้ เวลาล้มมันจะได้ไม่นั่นนะครับ ไม่แบบไม่หัก ไฟท้ายหลังก็เป็น LED หมดเลยนะครับ ไฟเลี้ยวด้วย ไฟท้ายหลังก็ยืดได้แบบนี้เหมือนกัน ขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับผมเป็นระบบโซ่ เกียร์วนแบบ 4 จังหวะ เอ้ย เกียร์วน 4 เกียร์นะครับผม แล้วก็ไม่มีคลัตช์แต่อย่างใด บังโคลนตัวนี้นะครับ ดีมากเป็นบังโคลนเหล็กเลยนะครับ เป็นแบบ เหล็กเลยอ่ะทนมากนะฮะ แล้วก็มี ABS มาให้ด้วยนะครับ ที่ล้อหน้า ล้อหลังไม่มี ABS นะครับ แต่เป็นดิสเบรกเหมือนกัน เบาะนั่งเป็นเบาะแบบ นั่งคนเดียวนะครับ แต่ก็นั่งสบายนะ ด้านนี้มีอะไร ท่อไอเสียนะครับ ด้านนี้เป็นท่อไอเสียแบบยกสูงนะครับ หนีน้ำนะฮะ ท่อไอเสียหนีน้ำ แล้วก็ ไอตัวอันนี้เป็นโลหะนะครับเนี่ยถ้าดูในรูปมันเหมือนพลาสติกใช่ไหมแต่ว่าตามจริงมันเป็นโลหะนะ แล้วก็พ่นสีกันความร้อนเอาไว้จับได้อันนี้เพิ่งขับมาจอดแต่ก็ไม่ได้ร้อนมากนะครับอุ่นๆขับเนี่ยนานขับเนี่ยแทบจะไม่เคยรู้สึกถึงความร้อนเลยนะครับแต่ถ้าเกิดมีคนซ้อนบางคนเข้าไปติดเบาะนะครับเป็นคนซ้อนเนี่ย อาจจะร้อนได้นะครับแล้วมันก็ไม่มีที่วางเท้ามาให้ด้วยเนาะ ก็ ขี่คนเดียวสนุกกว่านะฮะ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวจะเอาไปออกทริปนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปออกทริปยาวๆก็เดี๋ยวจะถ่ายรูปมาให้ดูอันนี้เพิ่งได้ขาตั้งกล้องเนาะ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ลาไปด้วย การสตาร์ทรถ <laughs>